เดี๋ยวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูขออนุญาตขอบคุณสักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะ สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีนะคะโดยท่าน วีระศักดิ์นะคะ สุขทองนะคะ เกษตรจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่ให้โอกาสหนูมาร้องเพลงในวันนี้นะคะ แล้วก็ภายใต้ชื่องานนะคะ ผลไม้ไม่มีผลไม้ GI นะคะ แล้วก็และของดีนะคะ วิสาหกิจนะคะชุมชนค่ะกาญจนบุรี แล้วก็ยังมีอีก2วันนะคะ วันที่12กับ13นะคะอย่าลืมมากันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูอยากกินทุเรียนมากเลยนะคะตอนนี้หนูขอลงไปกินก่อนแล้วกลับบ้านเลยได้ไหมคะ แบบว่า ไม่ร้องแล้วอะค่ะได้ไหมคะลงไปกินทุเรียนเลย มังคุดก็น่ากินมากนะคะ ก็อย่า ไม่ได้มองหานะคะมอง แค่มองเฉยๆ อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่มาขายของในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดพุทราทุเรียนนะคะอ๋อไม่มี เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ฟังเพลงต่อไปเลยนะคะเป็นเพลงเร็วๆนะคะฟังไหมคะ ฟังนะคะดวงตาดวงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาคำยังตรึงใจกับคู่เราน้อยรักใครแสนสาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันยังดีและมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันเป็นใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักนักหนา ปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายฝากไมตรีมามัดใจ ใจกลับอีกลงไหลในใจแห่งตรึงสวง มีหนึ่งเธอดุจดังที่นี้ทั้งปวงเป็นที่สุดแห่งดวงเกินเทียบสิ่งใดใด ประหนึ่งพวง นเจ้าคุณแสนยิ่งใหญ่รักคุ้มกายใจคนลอยไปรับรองจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนมาลัยเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ จะเสื่อมสูญหมดความห่วงใยสิ้นชื่อศักดิ์ศรีฝังใจไม่เปลี่ยนใจปอง จะเฟื่องฟูอยู่บนบัลลังก์สีทองก็มุ่งประสงค์สมครองรักอยู่เคียงกัน มีเธออยู่สมสมครองสุขนิรันดร์รักร้อยรักพันรักฉันล้ำใจ จะหลับตาใจอาวรณ์แอบนึกนิดคิดถึงหน้าเสียวสะท้อนมาลัยเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ อะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ